สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 14 กรกฎาคมปี 2568 นะครับ วันนี้มาอัปเดตหนึ่งเรื่องครับจากทางด้านของประกันสังคมนะ ประกันสังคมมาตรา 33 นะครับแบบไหนถึงจะได้รับเงินชดเชย กรณีว่างงานนะครับผมนะก็เดี๋ยวเรามาเช็ครายละเอียดกันนะครับ ประกันสังคมครับมาตรา 33 แบบไหนครับได้รับเงินชดเชยกรณีว่างงาน เช็คเงื่อนไขล่าสุดนะครับ ทางเพจ Facebook สำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะครับโพสต์ข้อความระบุว่าประกันสังคมเพิ่มประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงาน สำหรับกรณีเลิกจ้าง จากเดิมเนี่ย 50% ปรับเพิ่มใหม่นะครับเป็น 60% ของค่าจ้างรายวัน โดยให้ได้รับครั้งละไม่เกิน180วันนะครับ ผู้ประกันตนครับจะได้รับสิทธิ์เท่าไหร่นะครับ ผู้ประกันตนจะได้รับเงินทดแทนนะครับการขาดรายได้ สูงสุดนะครับไม่เกิน 9,000 บาทต่อเดือน จากเดิมเนี่ยนะครับ 7,500 บาทต่อเดือนนะครับก็เพิ่มไป ประมาณ 1,500 บาทนะตามข้อมูลนะครับ โดยระยะเวลานะครับ180 วันวงเล็บ 6 เดือน จะได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้สูงสุด 54,000 บาทนะครับจากเดิม 45,000 บาทนะอันนี้ก็ เพิ่มไปนะครับผมประมาณ 9,000 บาทนะครับซึ่งก็มีผลบังคับใช้ในอัตราดังกล่าวนี้นะครับวันที่ 28 มิถุนายนปี 2568 เป็นต้นไปนะนี่ก็เป็น รายละเอียดนะที่ แจ้งกันนะครับสำหรับในเรื่องของการปรับเพิ่มเป็นในเรื่องของกรณีว่างงานนะครับสำหรับเลิกจ้างนะครับผมนะครับ เงื่อนไขในการเกิดสิทธิ์ที่จะได้รับดังกล่าวที่แบ่งไปนี้นะครับ 1. ต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 นะครับ 2. จ่ายเงินสมทบมาแล้ว 6 เดือนภายในระยะเวลา 15 เดือนนะครับก่อนการว่างงานโดยมีระยะเวลาการว่างงานตั้งแต่ 8 วันขึ้นไป นะครับผมอันนี้ก็ แจ้งเงื่อนไขที่สำคัญและที่สำคัญข้อที่ 3 ก็คือต้องขึ้นทะเบียนผู้ว่างงานนะครับผ่านเว็บไซต์ของกรมจัดหางานหรือนะครับรายงานตัวผ่านเว็บไซต์เดือนละ 1 ครั้งตามกรอบกำหนดนะที่ระบุไว้นะครับที่ท่าน ลงทะเบียนว่างงานนั่นเองนะอันนี้ก็เป็น 3 เงื่อนไขสำคัญนะครับผมที่นำมาอัปเดตกันครับขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานด้วยนะครับผมที่ แบ่งปันแล้วก็อัปเดตในเรื่องของประโยชน์ทดแทน กรณีว่างงานสำหรับนะครับผู้ที่ถูกเลิกจ้างนะครับผมก็จากเดิมร้อยละ 50% นะครับเพิ่มมาเป็นร้อยละ 60 นะครับแล้วก็ตามที่บอกไปนะสูงสุดนะครับไม่เกิน 9,000 บาทต่อเดือนเลยทีเดียวนะครับมีผลบังคับใช้ตามที่แจ้งครับวันที่ 28 มิถุนายนปี 2568 นะครับนี่ก็เป็น สิ่งที่ นำมาอัปเดตให้กับทางด้านของลูกจ้างผู้ประกันตนมาตรา 33 รับทราบนะครับถึงในเรื่องของรายละเอียดการปรับอัตราใหม่ที่แบ่งปันไปนะครับผมนะก็ภาพประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมีข้อมูลอื่นใดเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอาชีพอิสระนะครับกลุ่มผู้ประกันตนกลุ่มเกษตรกรนะครับผมนะหรือว่ากลุ่มอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็มีในเรื่องของโครงการที่สนับสนุนช่วยเหลือนะทางช่องเราก็จะนำมาอัปเดตแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลแล้วก็เตรียมพร้อมนะครับเพื่อจะรอรับสิทธิ์นะครับผมแล้วก็ถ้ามีวิธีการต่างๆสำหรับการลงทะเบียนนะครับก็ติดตามช่องเราไว้ได้เลยนะครับผมก็จะอัปเดตทีละขั้นตอนนะครับเพื่อจะให้ท่านดำเนินการทำตามได้อย่างง่ายที่สุดนะครับแล้วก็ไม่พลาดสิทธิ์ที่ท่านควรจะได้รับนะครับอันนี้ก็เป็นเป้าหมายสูงสุดนะครับที่ในเรื่องของการนำเสนอข้อมูลกันอย่างต่อเนื่องนะครับให้กับสมาชิกทุกท่านรับทราบกันนะครับผมเอาละประมาณนี้นะครับขอบคุณข้อมูลนะท่านไหนมีข้อมูลอื่นใดเพิ่มเติมอย่าลืมพิมพ์มาแบ่งปันใต้คลิปนี้ได้นะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวทีมงานจะอัปเดตนะครับแล้วก็คอยดูรายละเอียดนะครับผมนะที่เป็นประโยชน์มาให้กับสมาชิกทุกท่านรับทราบกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งต่อไปขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ